สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมวัวลานนะครับ อ่าวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมวัวลานอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ อ่าทีมงานนี้นะครับ อยู่ที่บ้านหุบกระพงนะครับอำเภอชะอำนี่แหละครับ อ่า เวลาออกลานนี่ใช้ทีมงานอะไรชื่อทีมงานอะไรครับ
บางทีก็ทีมงานล็อกซีหรือรัตนาฟาร์มครับ
รัตนาฟาร์ม
ล็อกซีครับ
ล็อกซี
ครับ
นะครับ ทีมงานนี้ก็คือทีมงาน รัตนาฟาร์มล็อกสี่นะครับนะครับ อ่า ที่มานั่งพูดคุยกับทางอ่าผมวันนี้ก็จะมี อ่าท่านแรกนะครับ ก็คือนายเป็นนายพวงเนาะชื่อชื่ออะไรครับนาย
ช่างหนังหูพงครับ
ช่างนางหุงกระพง
ครับ
นั่นก็เป็นทีมงานเนาะ
ครับ
ทีมงานโอเคครับสวัสดีช่างนางแล้วก็ทีมงานทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืมโอเคครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณช่างนางนะครับมากๆที่ อนุญาตให้ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยมาถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับโบราณนะครับที่บ้านนะครับ ซึ่งช่างนางหุงกระพงนี่ก็ ต้องขอขอบคุณนายกอ้นเนาะ
ครับ
นายกอ้นที่อยู่ที่เพชรบุรีอ่าดอนจุฬาเราเนี่ยนะครับที่ผมไปถ่ายคลิปก่อนหน้าโน้นนะครับ อ่าท่านไอ้นายกอ้นก็แนะนำมาว่ามีช่างนางที่อยู่ในทีมงานด้วยกันที่เอาวัวไปช่วยกันนะเนาะ
ใช่ ครับผม
ก็แนะนำมาไว้ลองให้ให้มาถ่ายดูว่าว่าทีมงานนี้ก็มีวัวดีได้หลายตัว ก็เลยทางติดต่อทางช่างนางมาช่างนางก็อนุญาตให้มานะครับ ตรงนี้ วัวลานของช่างนางมีทั้งหมดกี่รุ่น
มีชุดกลางกับชุดเล็กครับชุดจิ๋วครับ
ชุด ชุดกลางชุดเล็กชุดจิ๋ว
ครับ
มีสามรุ่นเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ ทั้งมีทั้งหมดเท่าไหร่
วัวนี่ผมมีอยู่
ประประประมาณสามสิบ
สามสิบครับ ครับ
ของทีมงานหรือว่าของช่างนางคนเดียว
ของผมแล้วของ
ของทีมงาน
ครับ
ของทีมงานด้วยเนาะรวมทั้งหมดประมาณสามสิบตัว รุ่นใหญ่มีไอ้รุ่นกลางมีกี่ตัว
รุ่นกลางผมมีอยู่
ประประมาณประมาณกันนะ
รุ่นกลางมีอยู่ หัวมีอยู่สี่ห้าตัวครับ
ประมาณสี่ห้าตัว
ครับ
งั้นก็จะเป็นรุ่นเล็กกับรุ่นจิ๋วเยอะสุด
ครับรุ่นเล็กกับรุ่นจิ๋วเยอะครับ
โอ้ รุ่นเล็กก็เป็นสิบ up เป็นสิบ up เนาะ
ครับสิบฝาครับ
สิบกว่าเนาะรุ่นรุ่นจิ๋วเหมือนกันนะเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ ก็ถือว่าเป็นทีมงาน จะบอกว่าเป็นทีมงานวัวรุ่นเล็กรุ่นจิ๋วก็ว่าได้เนาะเพราะว่ารุ่นใหญ่นี่ก็มีสามสี่ตัว
ครับ ครับ
อืมอืมอืมตรงนี้เนี่ย ก็ คงต้องมาคุยกับช่างนางก่อนนะว่า ไอ้ทีมงานช่างนางหุบกระพงหรือรัตนาฟาร์มล็อกสี่นี่มีมานานยัง
ผมมาเล่นได้สองปีแล้วครับ
เพิ่งมาเล่นได้สองปีแล้วก็
ครับทีแรกผมหยุดอยู่ครับ
อ๋อหยุดอยู่ หยุดไปนานไหมหยุดนานไหม
ผมหยุด ผมหยุดมาสองปีครับ ช่วงโควิด
หยุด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 ช่วงโควิดใช่ไหม
ครับหยุดช่วงโควิดครับ
อืมพอหลังจากโควิดก็กลับมาเล่นอย่างเก่า
ครับ
หยุดแล้วก่อนโควิดอีก
ก่อนโควิดผมก็เล่นอยู่ครับ
เล่นอยู่เป็นเป็นเป็นวัวรุ่นไหน
เป็นวัวรุ่นในด่างนะครับ
รุ่นใหญ่เนาะ
ครับเป็นวัวรุ่นใหญ่ครับ
รุ่นรุ่นใหญ่รุ่นกลางพวกนี้เนาะ
ครับ
อ๋อเพราะว่าเขาเริ่มจะมานิยมรุ่นเล็กกับรุ่นจิ๋วก็น่าจะเป็นหลังโควิดวันนี้เนาะ
ครับ
เออที่ว่านิยมมันมากๆอะเนาะ
ครับ
อืมอืมอืม สมัยที่ว่าก่อนโควิดที่ วัวช่างดังมีมีมีรุ่นกลางรุ่นใหญ่มีประมาณกี่ตัว
วัวตอนนั้นผมเลี้ยงรุ่นกลางสิบกว่าตัว
รู้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เลอผลงานดีไหมสิบกว่าตัวนะ
ก็ดีครับ
อืมมีป่าไหนบ้างอะ
พวกผมก็มีบานอกครับแต่ วัวมันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันไง
อืม
นอกผมมีหลายตัวครับ
อืมชุดนั้นหลุดมาถึงรุ่นนี้ไหมหรือว่าขายหรือขายหมดแล้ว
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
เอ้าเลย
ครับ
ผมคิดว่าขายไว้หมดแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เล่นในสองปีก็คิดว่าเออยังอยู่ใช่ไหม
มันเป็นวัวเต็มนุ่มกำลังเล่นนะครับ
อ๋อกำลังช่วงที่โควิดก่อนโควิดมันก็ตัวเล็กอยู่
ครับ
พอมาก็เต็มหนุ่มพอดีอะ
ครับ
อ๋อเลย รุ่นนั้นที่ว่าหลุดมาก็ประมาณกี่ตัว
หลุดมามีอยู่สี่ห้าตัว
ก็ตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับ
อืม อ่าแต่รุ่นที่ว่าเล่นรุ่นใหญ่รุ่นก่อนโควิดเนี่ยไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีคือคือขายออกไปหมดแล้วเพื่อไง
ครับ
เหมือนกับเราสร้างรุ่นรุ่นนี้ช่วงโควิดพอดีอะช่วงนี้แต่รุ่นกลางชุดเนี้ยมีอยู่ด้านด้านหน้าเราตรงเนี้ยนะท่านผู้ชม
ใช่ ครับ ครับ
มีสี่ห้าตัวก็คือสร้างช่วงโควิดพอดีอะเนาะ
ใช่ครับ
อืมซื้อมาลูกแอร์อะไรพวกเนี้ยมามาเลี้ยงโตพอดี
ครับ
สองปีก็พอดีโตพอดีเนาะ อ๋อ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 อืมอืมอืม ช่วงที่ว่ารุ่น ที่อย่างที่บอกช่วงก่อนโควิดรุ่นนั้นน่ะ ก็คือ อ่ามีมีวงดังๆไหมที่ว่าก่อนโควิดที่ก่อนที่จะขายออกไปก่อนก่อนโควิดอ่ะ ที่ว่ามีชื่อมีอะไรมั่งของดังๆอะนะ
มี มีไอ้ด่างเนี่ยครับ
ไม่ไม่ที่ว่าก่อนโควิดที่ว่าเป็นรุ่นใหญ่นะรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะที่ว่าก่อนโควิดอ่ะ มีไหมที่ว่าที่ว่าที่ว่าออกไปหมดน่ะที่ว่ามันยังไง
มันชุดนั้นมันไม่ค่อยได้ออกครับเลิกไปเลยครับแล้วก็มาเรือเป็นชุดเนี้ย
อ๋อ ดี ดีดีไหมชุดนั้นอ่ะดีไหม
ชุดนั้นดีครับเป็นเพราะว่ามันเป็นวัวพวกเสียโปมไงเพราะว่าอีแรกเขาเอามาไว้นี่หมดเลย
อ๋อ อ๋อก็คือเป็นวัวทีมงานด้วยกันอ่ะ
ใช่ครับ
ของเสี่ยผมรางเจริญเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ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 
เพราะหมดช่วงโควิดพอเป็นช่วงโควิดก็ไม่เล่นครับชุดนั้นครับ
เขาเขาคือขายหมดแล้วขายออกไปหมดแล้ว
ก็ครับ แรกวัวอยู่นี่หลายตัว
อืมอืม อืมอืมอืมก็คือชุดนั้นนะคือออกไปหมดอะพูดง่าย
ใช่ครับ
ชุดนี้ก็คือเริ่มมาช่วงโควิดพอดีชุดที่อยู่ด้านหน้าเราท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวเนี่ยสามสี่ตัวเนี่ยครับ
ใช่
อืมมันก็โตพอดีเนาะโตโตมาพอดี
ครับ
อืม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  ชุดนี้ก็ ไอ มีบ่าไหนบ้างที่ว่ารุ่นกลางที่ว่าอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยสี่ห้าตัวเนี่ย
รุ่นกลางมีไอ้ด่างนะแล้วก็ไอ้ตัวหน้าจุดเนี่ยครับไอ้แฝง
อืม อืมตัวตัวตัวที่สองตัวนี้นะ
ตัวนี้ครับตัวริมเนี่ย
ตัวตัวตัวนี้ริมนี้นะ
ครับ
อันนี้ไอ้แฟงใช่ไหม
ครับ
แฟงไอ้ด่างอันนี้ไอ้ตัวนี้
ไอ้นี่ด่างอัศวินครับ
ด่างอัศวินนี่นะตัวนี้หันหน้ามาทางเราเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
ด่างอัศวินกับไอ้แฟงด่างอัศวินนี่บะบ่าไหน
บาหลองครับ
บ่ารอง อืมดีไหมบาลองเนี่ย
บาลองดีครับ
ดีเลยนะ
ครับของผมบา
อืม
บาบาบาชอบเลยบาลองเนี่ยเก่งตั้งแต่น้อยแล้ว
เลอ อืมเกิดที่ไหนไม่รู้ทางอัศวินเนี่ย
เป็นลูกเกิดจากเป็กนายางครับ
ลูกเกิดจากเป็กนายาง
ครับ
ซื้อมาตั้งแต่ตัวน้อยเลยใช่ไหม
ใช่ครับซื้อมาตั้งแต่ตัวน้อย
อืมเอามามาตอนที่นี่เลยปะทุบที่นี่ปะ
เขาตอนมาแล้วครับ
ตอนมาแล้วเนาะ
ครับ
ก็หมายว่าเขาอาจจะลองซ้อมมาแล้วอ่ะ
ครับ
อืม อืมอืมอืมช่วงซ้อมซ้อมมาแล้วดีเลยเนาะ มาอยู่นี่ก็มาติดโควิดก็หยุดหยุดยาวเขาเพิ่งมาเล่นตรงหลังโควิดไม่เนาะ
หยุด ใช่ครับ
เอ่อช่วงหลังโควิดมาเนี่ยเขาก็ ถ้าซื้อมาตอนโควิดก็ อ่าอาจจะ แปดเดือนเก้าเดือนใช่ไหม
ใช่ครับ
แปดเดือนก็เดือนยี่จุดสองปีก็เกือบสามปีเนาะอายุวัวเกือบสามปีที่ได้มาเล่น
ใช่ ใช่ครับ
อืมเขาเล่นเขามาเล่นรุ่นเล็กหรือว่ารุ่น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 กลางเลย
ผมก็มาเล่นรุ่นกลางนี่ก่อน
รุ่นกลางเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
ผมมาเล่นชุดรุ่นกลางนี่เลย
อืม
ผมมาเล่นรุ่นกลางแล้วก็มามีมีลูกเกิดผมแล้วผมก็มาเล่นชุดเล็กหมดเลยทีหลังเนี่ย
อืม อืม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  อืมทางอัศวินก็กลายเป็นรุ่นกลางไปเราซื้อมาตอนเล็กอ่ะหมายว่ารุ่นเล็กเราไม่ได้เล่นเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
มาเล่นรุ่นกลางข้ามรุ่นเลยเพราะมันติดโควิดสองปีอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ
ใช่
ข้ามมาเล่นรุ่นกลางเลยเขาไม่ได้เล่นรุ่นเล็กเลย อืมผลผลงานเขาบ่าลองยังไงกี่ไฟต์
หลายไฟท์ครับเรา จำไม่ได้
เยอะไหม
เยอะเหมือนกันแล้วครับ
ตั้งแต่เปิดโควิดมานี่นะ ปีสองปี
เปิดเปิดโควิดมานี่ผมชนะมา เจ็ดไฟท์มั้งที่ผมจำได้
ปีสองปีเนี่ยประมาณสองปีอะ
ครับ ครับ
เจ็ดไฟต์
ครับแล้วก็ผูกนอก ผูกนอกชนะมากี่ไฟท์ ผูกนอกมาสองไฟท์มั้งเรามาตอนหลังสองไฟท์ผมผูกแพ้
อืม
ครับ
ผูกนอกนี่สองไฟต์แพ้สองไฟต์เลยใช่ไหม
ใช่ครับชนะสองไฟท์แล้วผมก็ไม่ได้ผูกเลยผูกแพ้ทีหลังสองไฟท์
มีมะ
แล้วผมก็เลิกผูกเลย
อืม ก็เลยเอาไปวางบารองตลอดเลย
ใช่
หมายว่าเขาไม่ถนัดบาบานอกเนาะ เออเขาถนัดบารองมากกว่า อืมเจ็ดไฟต์พูดง่ายเนาะ
ครับ
เจ็ดไฟต์อืมชนะมาติดต่อกันเจ็ดไฟต์ก็ถือว่า เก่งพอสมควรเนาะบานอกเนาะเอ้ยบารองเนาะ
เหมือนว่าตัวตั้งผมเยอะไงวัวแต่ผมไม่ค่อยได้ตั้งถึงล่างครับ
อืม อืมไล่ๆตั้งเอาวันเถอะ
ใช่ครับ
อืมคัดตัวที่ว่าสดๆลงอ่ะพูดง่าย
เพราะว่าเขาก็
อืม
มันหลายปีแล้วด้วยแหละ
อืมมันก็เนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
พูดง่ายมันช่วงโควิดมันไม่ได้ซ้อมอะมันมัน
ช่วงโควิดมันทีแรกขาแรกช่วงโควิดอ่ะ ผมผมไม่ได้เล่นนะขามันตึง
อ๋อมัน
ตอนหลังมันขมองขามันตึงๆเลยผมก็ใส่ขางใน
มั้นจริงๆก็อย่างที่บอกนักกีฬามันต้องวิ่งตลอดวิ่งเรื่อยๆซ้อมก็ออกจากกลางแต่โควิดมันมันไม่ได้ออกกำลังกายเลยพอมันกลางจากรุ่นเล็กขึ้นมาเป็นรุ่นกลางเลยอะ
ใช่ครับ สองปีหัวผมซ้อมสองคน ช่วงที่ว่าผมหยุดนะ
โอ้ เออนั่นดิ มันก็เลยสภาพร่างกายมันก็ไม่พูดง่ายๆมันจะไม่เต็มที่อ่ะพูดง่ายๆเนาะ
ใช่ครับ
กล้ามเนื้ออะไรของเขาไม่เต็มที่อ่ะ อืมมันจะไม่เหมือนวัวที่ได้วิ่งตลอดวิ่งตลอด ออกกำลังกายตลอดเล่นตลอดพวกเนี้ยมันจะแข็งกล้ามเนื้อมันจะดีกว่า อืม ทางอัศวินอืม เนี่ยอีกตัวหนึ่งตัวนี้
ตัวนี้ปานเทพครับ
ปานเทพ ตัวกลางนี่ปานเทพเนาะเป็นนี่เป็นบาไหนตัวนี้
ตัวนี้เป็นหัวบาคาน
<coughs> บาคาร
บาบาสามสี่ห้าได้
บาสามสี่ห้าได้หมดเลยใช่ไหม
ได้หมดครับ
อืมอันนี้เป็นลูก
แล้วก็แต่ตอนซ้อมผมผูกนอกดี
เหรอ
ผูกนอกเก่ง
แต่สนามจริงยังไม่เคยลองเนาะ
สนามจริงเพราะว่าวัวตัวนี้พอไปออกลานจริงมัน มันจะติดโลโลครับ
เหรอ
จับยาก
โอ้จะตื่นตกใจไปหมดนะ
ครับ
อืมก็เลยเอาไว้ไว้คานนะเนาะ
บาคาน
บาคานจะดีกว่า
ผมเล่นบาคานบาสามบาสี่อะไรอยู่แค่นี้ครับ
อืมก็อยู่กันในในอ่ะเพื่อไงก็อยู่ข้างนอกพวกจะโลอย่างที่บอกเมื่อกี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมมันไม่
เป็นวัวจับยาก
อืมอืมอืม อืมนี่นี่ก็ลูกเกิดที่ไหนเนี่ย
ตัวนี้ผมซื้อเนื้อมาครับซื้อน้องซื้อน้องเมียมา
เหรอ เหรอ
หัวตัวนี้ครับ
อืมบัวเหนือใช่ไหม
หัวเนื้อครับตัวนี้
อืมอืมอืมนี่ก็ได้มาช่วงโควิดอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับตอนที่ว่าหัวทำท่าเริ่มเล่นได้ผมก็ซื้อเลยหัวตัวนี้
อืม อืมอืมอืม นี่ก็ ลงบาคานนะไอตัวนี้ตัวที่คู่กับไอ้ด่างไอตัวนี้ไอ้นี่นะไอตัวนี้
ครับ ไอ้แฟงครับ
เออไอ้แฟงตัวที
ลูก ลูกแฟงครับตัวนี้
เออลูกแฟงลูกลูกแฟงที่ว่าคู่กับด่างอัศวินนี่ก็ เป็นไงบ้างลูกแฟงเนี่ย
มาอยู่กับผม ตั้งหลองทามไฟแล้วครับยังไม่แพ้ใครเลย
ตั้งรองสามไฟไม่เคยแพ้เลย
ครับ
อืมไม่อยู่ที่นี่นานจังเนี่ย
เพราะ มาอยู่ที่นี่ได้ปีฝ่าแล้วครับ
ตั้งได้สามไฟ
ตามไปครับ
อืม อืมเป็นลูกเกิดที่ไหน
วัวตัวนี้เป็นวัวเพื่อนเป็นวัวเพื่อนครับวัวของช่างเอดอนจุฬา
อ๋อเหรอ
ครับ
อืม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  มาอยู่นี่ปีก็ได้สามไฟต์บ่ารองก็ถือว่าโอเคเนาะ
ครับ
อืมถือว่าโอเคอะวิ่ง สามไฟต์ชนะสามไฟต์สนามล่าสุดนี่นานยังไม่รู้นะ
สนามล่าสุดนี่ สี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
อืม
ตั้งไปตั้งให้พวก เจบ้านดอน
อ๋อเลย
ครับ
โอ
ที่ลานน้งว่าครับ
โอ้ตั้งให้เสียเจบ้านดอนนะทีมนั้นนะ
ใช่ครับครับ
โอ้ตั้งรองให้เขาอ่ะเพื่อน
ใช่ครับ
อืมอืมอืม หมายว่าเสียเจกับนายกอ้นทาง ทางช่างนางนี่ก็เพื่อง่ายอยู่ในเครือข่ายเดียวกันเนาะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าเขาเพราะว่าเจบ้านดอนสนิทกับพวกช่างเอดอนจุฬา
เอาวัวไปช่วยกันได้ อืม อืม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  อ่าแล้วมีตัวไหนอีกที่ว่ารุ่นกลาง
แล้วมีด่างสรยุทธ์นะครับตัวลังนู่น
นะครับด่างสรยุทธ์ตัวโน้นนะครับอืมอืม
ครับ ตัวนั้นเป็นหัวเล็ก
ตัวนี้ตัวเล่นรุ่นไหน
ผมเล่นหัวเล็กอะครับ
ตัวนี้นะ
ครับแต่ผมออกไปผมก็ <laughs> โดนหัวใหญ่ทับตลอดแล้วครับ
อืม
สิบเอ็ดไฟครับล่าสุดหลานหัวน้าครับ
เออ เอ้ยเอ้ยว่ารุ่นเล็กตัวนี้มันก็ใหญ่แล้วนะมันจะมีรุ่นเล็กจะมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
เนี่ยผมไปก็ผมไม่เคยได้เปรียบเขาแล้วครับหัวตัวนี้ตั้งอ่ะ
เลอ เอ้ด่างสรยุทธ์มันไม่ มันมันพูดพูดถึงมันก็ตัวใหญ่นะรุ่นเล็กอะตัวใหญ่พอสมควรเนาะ
อ่า ครับ
แล้วไปเจอรุ่นเล็กที่ตัวใหญ่กว่านี้ยังมีอีกยังงงอยู่นะ เออโอ้แต่ตัวใหญ่กว่านี้อีกวันน่ะที่บอกเมื่อกี้โอ้ยกี่ไฟนะ
สิบเอ็ดไฟครับ
สิบเอ็ดไฟบาทไหนนะ
บาลองครับ
อืมเป็นไงบ้างสิบเอ็ดไฟเนี่ย
เอ็ดไฟผมชนะมาแล้วก็แพ้โบแดงตัวเดียวครับ
อืมชนะสิบเอ็ดไฟอ่ะ
ครับ
อืมแพ้ไฟหนึ่ง
ครับ
โอ้ พอสมควรนะนะครับเนี่ยเนี่ย
แพ้โบแดงตัวชาคิดไล่ถอนครับ
เนอะ
ครับร้านร้านนายางครับ
นะ นานยังเนี่ยที่ว่าแพ้เนี่ย
เมื่องานประจำปีเมื่อปีที่ปีที่แล้ววะ ต้นปีครับ
ต้นปีใช่ไหม
ต้นปีครับแพ้มา
อืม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  ต้นปีสนามล่าสุดนี่
ล่าสุดหัวนา
หัวนาชนะมานะ
ตั้งไปตั้งให้พวกเหนือครับ
ตั้งในพวกเหนือ
ครับ
อืม
เมื่อหัวไปช่วยเขาครับ
อืมชนะมาเนาะ
ชนะมา
มาเป็นบารองเลยเนาะรุ่นเล็กรุ่นรุ่นเล็กอะเนาะ
มาลองครับ เป็นหัวเล็กนะครับ
อืมเป็นมวยรุ่นเล็กอะชนะมา อืมล่าสุดสนามนานยังที่ว่า
ล่าสุดสนามหัวหน้า
นานนานยังหัวหน้าเนี่ยไม่นานนี่หรอกมั้งที่ว่าก่อนก่อนที่จะหยุดนี่หรอมั้ง
สี่ห้าเดือนนะครับ
เสียเดือนแล้วใช่ไหมอืมอืมอืม
ครับ ประมาณนั้น
โอ้ ถือว่า ไม่เบานะครับตัวเนี้ยนะครับทางสรยุทธ์นะครับ สิบเอ็ดไฟไม่ไม่เคยแพ้เลยนะครับ บ่ารอง นะครับอีกตัวหนึ่ง ที่อยู่ข้างกันที่มันมันมันบังนั่นแหละท่านผู้ชม
อ๋อตัวนี้เป็นหัว
หนึ่งวัวคานเนี่ย
เป็นเป็นหัวนอกครับตัวนี้ครับ
อืม
กิมจู
ชื่อกิมจู
ครับ
บัวนอกนี่เป็นนี่นี่เป็นรุ่นเล็กแล้วนะตัวนี้นะ
เป็นหัวนอก ครับเป็นหัวเล็ก
อืม
ผูกหลานน้องมุสาแพ้ครับ
ปลูก หนองพุทราแพ้
ผมจับครับหัว หัวมันยังตามกันแต่ผมจับผมยอมไง
อืม
เพราะหัวไม่เล่นกัน
กี่ กี่ไฟแล้วตัวนี้
หัวตัวนี้เพิ่งปูคนแรกครับ
คนแรกก็คือจับ ไฟนั้นนะนะ
ครับ
อืมซ้อมดีไหมบาบานอกนะ
ซ้อมซ้อมนอกผูกผมผูกทั่วอาทิตย์นะครับ
ดี เนอะซ้อมเนี่ยนะ
ซ้อมผมผูกทั่วอาทิตย์นะครับ
เนอะวิ่งดีแล้วนะ
ครับ
อืมอืมอืมโอ้เนาะ เจอตัวใหญ่กว่าหรือเปล่า หรือว่า
เท่าๆกันแล้วครับ
เนอะ อืม
แต่หัวผมมันไม่ได้พักผมเพิ่งผูกผูกนอกลานซ้อมไปอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็พอชนอาทิตย์ผมก็ผูกนอกอีก
อ๋อ อืมก็เลย มันไม่ได้พักเต็มที่มันก็เลยไปสลานจริงก็เลยแพ้แพ้แพ้จับเราจับเองอ่ะ
ครับ แพ้สามสิบกว่ารอบมั้งหมดแล้วนะใช่ไหม
อืมเหรอ อืมอืมทางกิมจูเนาะ
ครับ
อืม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 อันนี้ก็คือเป็นชุดใหญ่ก็บอกมีประมาณนี้เนาะชุดใหญ่ชุดเล็กที่อยู่ก้านด้านโน้น
ครับ
ส่วนพวกนี้ก็เป็นรุ่นจิ๋วเลยเนาะ
ครับ
นี่เป็นรุ่นจิ๋วหมดเลยนะท่านผู้ชมนี่แก้มเลยเนี่ย